สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำบราวนี่กับ
สวัสดีครับ ผมกับช่องมีนามานั่นนะครับผมกำลังทำบราวนี่นะครับ
มานะ บราวนี่ส่วนผสมมีช็อกโกแลต
โอ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วอันนี้
ช็อกโกแลตตัว
ห้าสิบแปด แล้วก็เนยนะคะ
เนยน้ำตาลทรายอันนี้คือ
ไข่
ไข่อันนี้คือแป้ง อันนี้นมวิตรี
วิปครีม
โอเคอ่ะพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล
พ้ร้อมแล้วเราก็ขั้นแรกต้องทำยังไงคะ
ว
ขั้นแรกต้องใส่ช็อกโกแลต
ละลายช็อกโกแลตก่อน
ก็จะมาเท
ตาเลยปีปีปีตาเลย
ช็อกโกแลตเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม
อันนี้ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เฮ้ย
อ่ะห้าสิบแปด
กินตาม
เราจะมาเทเลยแม่เทเลยเหรอ
ไม่ ค่ะ
เทเลยย่า
อ่ามาละ อืม
ต่อโอ้ my god ให้แบบมันอย่างนี้ก็ได้แล้วอ่ะมันดีอ่ะ
อืม
ชอบคนมากเลย แม่จับให้หน่อย
ระวังร้อน แม่ดูว่าจริงๆแล้วมันใช้แค่ไอน้ำไง ไฟเบา
ทำไมละลายเร็วจัง
ๆอ่า
ว้าว อยากกินนะ
อยากกินนะคะ
หนูก็อยากกินเหมือนกันเนี่ยแหละ ก็ละลายแล้วนะคะ
เริ่มละลายหมดแล้ว
เริ่มละลายหมดแล้ว หมดแล้วเลย
อืม
เดี๋ยวเราก็จะเทเนยลงไปที่เราละลายแล้วเท
ผสมกัน
ผสมไปเลย
โอเคหมดเลยโอเค
หมดใช่ไหม
อ่ะ
โอเค พอแล้วมานะ
อยากกิน
โห อ้าว
อืม
นี่
ตาลิปีลิปีตาปะต
แล้วก็คนคนให้มันเข้ากันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โต โต
เริ่มขึ้นเงาแล้วค่ะทุกคน
อืม
อุ้ยร้อนจัง
เดี๋ยวให้น้องคนนะ
คนเบาๆนะครับน้อง
โอ้โหน่ากินจัง
น้องมานะ อืม
อยากกินเลยพี่ก็อยากว่าแต่มานะพี่ก็อยากกินเหมือนกันได้แหละ
อืม
เดี๋ยวเรานะ อันนี้เป็นไข่ใช่ไหมแล้วก็ใส่
จ้ะ น้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายไป
อ่ะคนให้เข้ากัน
ใส่เลย โอ้
คนให้เข้ากันคนให้เข้ากันเฉยๆไม่ได้ต้องการฟูนะ
มันยังมีเสียงสดๆอยู่เลยอ่ะ
อืม
ตาล
ใส่ช็อกโกแลตที่มานะคนแล้วใช่ไหมครับ
ใส่เลยเดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวแม่กวาดนะทุกคน
ต่อไปพี่ขอคนนะ ว่าจะไม่คนแล้วพี่ขอ โหมันอื่นเหมือนกันนะเนี่ยอาจารย์จับจับจับ
อันนี้คือวิปปิ้งครีมมานะเทหมดเลยแม่
แล้วมันก็
เทเลย
แล้วแล้ว
โอ้
โอ้โดนปาก เทใส่ให้หมดเลย
เทเอาเทเทคนให้เข้ากันเลยนะคะ
อื บราวนี่หน้าฟิล์มหนึบๆจะใส่ถั่วไหมคะ
ไม่ใส่หนูไม่ชอบกินถั่วมันนัก็กินถั่วไม่ได้
เราชอบแต่ถั่วฝักยาว
อ่ะแล้วก็ใส่แป้ง
ไม่ต้องเป่าเออนั่นแหละ
โอ้ ย
ปัดรอบๆได้ไหมแม่นะ รอบๆมันติดตามมานะ
เราจะไม่ใส่ <laughs> เม็ดมะม่วงหรือถั่วแต่บางคนก็จะใส่อยากใส่ก็ใส่ได้ แต่ที่บ้านนี้ไม่ชอบทานไม่ได้เพราะว่าน้องมานะ กินถั่วไม่ได้
หนู
อย่ามันเลอะข้างบนเสียดาย มาไม่ทำ เราจะนำเข้าตู้อบแล้วนะคะ
ตู้
ไฟหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาไฟ
อบ
บนล่างเข้าไปสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะ อีก ยี่สิบห้า นาทีเรามาดูกัน
อันนี้นะคะเสร็จแล้ว
เราเสร็จแล้วนะครับ
เสร็จแล้วหน้าตาออกมากินแบบอยากน่ากินมากๆที่สุด
กลิ่นเป็นไงกลิ่น
กินหอมมากเลยค่ะทุกคน
ไหนขอดมหน่อย
ระวังร้อน
โอ้ย
ต้องรอให้มันเย็นก่อนถึงจะตัดได้ โอ้โหอ้าวตัวเล็กไม่เห็น
ตัวเล็กไม่เห็น
วันละ
ระวังร้อน
ชอ
อยากกิน อย่างนี้นะเราเสร็จแล้วเราเอาออกมาเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็นำมาตัดตัดเลย
เดี๋ยวแม่ตักให้
เอาเรียกตัดเองอะ
ไม่เป็นไรค่ะ
มือใหม่หัดทำนะครับ
เอาเป็นชิ้นเล็กๆได้เลย
หนูขอกินชิ้นเล็กก่อนเอาไปชิ้นเล็กก็ต่อยประมาณนี้
เอามือออกก่อนนะ
ครับ หนูกลัวมีดบาด
หนูนะก็กลัว
หน้าไม่สวยแต่คนทำสวย
กลัว
พ่อไม่อยู่อ่ะ
โห แม่ตัดเป็นสามชิ้นเลยเหรอ
บาถึงหน้าตาจะไม่สวยแต่ของอะอร่อยเหมือนที่เราไปโรงแรม
ทำไม
ข้างหน้าไม่สวยแต่ข้างในโอ้โห อลังการงานสร้าง
หรอที่ไหนอะ
เอาก็ที่เราไปกระบี่ไง
โอ้ เฮ้ย
เฮ้ย
อ้า
เฮ้ย
ไหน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 ขอขอ
ร้อนนะร้อน เอาสิเอาร้อน
โอ้โห
นิดนึงก่อนร้อน
อ้าวไม่ไหวแล้วเหรอ
เอาใส่จานเลย
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อ๋อเป็นไง
อ๋อ my god โอ้
เฮ้ยน่าเป็นเนื้อแบบเนี่ยมันยังไม่เสร็จเลยมันยังไม่เย็น
เออ ก็ใส่จานไปสิ รออะไรอ่ะ
อันนี้คน
อืม
แล้วส้มแล้วส้ม
นะ
อ่ะอร่อยไหมเนี่ย
ไม่โห
บอกสิว่าอร่อยไหม
อืมอืม มาละจัดการมาละ มาละ
เก็บไว้ให้ป้าแนนบ้างสิ
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวนะแป๊บนึงขอเลือกชิ้น
อร่อยไหมมีนาอร่อยไหมเล่าให้ฟังหน่อยดู
อร่อยค่ะ
มันยังร้อนอยู่ไม่ใช่เหรอ
จริงอะ มานะอร่อยไหมเล่าให้ฟังหน่อย
เดี๋ยวแม่เอาใส่วิปครีม
เยี่ยมไหมโชว์มือหน่อย เฮ้ย
ต้องตกแต่งด้วยถึงจะสวย
โอ้โหต้องตกแต่งด้วย
กินไหมล่ะเราอะ
อื้อหือ
นี่นี่ชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้อร่อย
อร่อยมาก
อื้อหื
อือหือ
อ
เอาไม่ใช้ช้อนเหรอลูก